เช็กเอาเลยสองจูดเจ็กปะสาเจอางด้ายะยังสิออกไปยามพี่น้อง สบายดีตอนเช้าเด้อทุกคนวันนี้น้องตุ๊กะายูเซียงขวางคือเกาหนอเดืยนนี่กันมือวันจันทน้องตุก๊กตสิเลิมไปเหตุเอกสารกันเลยบอกอเอื่อยมาฮบเนทุกคนเนาะเอื่อยดีเอืเ่อยในที่นี้คือเป็นเอื่อยของเอื่อยไผ่นเนาะทุกคนเนาะเป็นเอื่อยของเอื่อยไผ่แล้วก็เป็นหยาทางๆกันเนี่ยเลยทุกคนก็เลยที่อ้อมาทาเพื่อนยูดี้เนาะวะเพื่อนซิมาฮับเนาะก็ได้โทรบอกเพื่อนเมื่อวานแล้ว คือน้องตุ๊กกระไดไปเฮธุระอะไรของตัวเองเรียบร้อยเนาะคือไปดองไปเที่ยวไปนี่ไปนั่นคนเดียวเราไป็คนเดียวเนาะทุกคนแต่ว่าเรื่องแลกเอกรนีาคือตรงไปหาคนพื้นที่เนาะไปนานั่นเองเราทุกคนแต่เดี๋ยวนี่คือดอเพิ่นมาฮับเนาะทาเพื่นมาฮับทาเพื่นมาฮับแป๊บนึงว่าเพื่อนยูช่เดมเนาะทุกคนเดี๋ยวนี่น้องตุ๊กยูหน้าบันพักเด้อทุกคน ตุกข์กำลังหาอยู่หรอกกำลังถาเพิ่นมาฮับเด้อทุกคนเดี๋ยวรอเดี๋ยวถาเพิ่อนอยู่หรอกทุกคนต,ตุกข์ก็ยู่ในทธาแหละอยู่หน้าทากนิธาคือเพิ่นเป็นแพดเนาะอยู่ห้องหมอเนาะเพิ่อนจะบางถาน้องตุกไปคือมืออื่นเนาะทุกคนคือมืออื่นถาน้องตุกไปแบไปแหลดเอกสารเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะทุกคน ลกๆคือน้องตุกมานี่คือน้องตุกมาดองมูแล้วก็มาเฮ็ดพาสป,ปอร์ตเนาะทุกคนแต่นี่บาฮูบาต์ซีเฮ็ดไดโบนนี่นะคือน้องตุกก็อยู่มาได้สามหมื่นแล้วน้อทุกคนสามหมื่นสามหมื่นล่ะน้องตุกกนันยังบาเฮาหูบาน้องตุกสิไปทางเด้อดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือค่ะเอื้อยมาฮับเนาะคือเราเอินซื่อเอื้อยนกนั่นเองเน,นาะทุกคน Chào bay quý vị đến bỏ ai. <laughs> คนเนี่ยนี่ก็มาหอดเพื่อนน้นอ่าเอยคองเอยไผ่ะเด้อทุกคนเด้อนี่ก็ยูแถวตรงหน้าเลยแถวอ่ะหนองเมืองงานนนึงแต่ว่าอ่านยูนี่เงียบอากาศดีอากาศเย็นสบายคักๆซะนี่นะอือถ้าไปยูเสียงขวางนะที่หายูหากินงานนี่แหละทุกคนนี่ หลังบานโคตรคักเลยนี่เนาะมีสวนผักเลยมีมะคร้ามีอันเดินเนาะนีะ่เนะอะทุกคนเอาเลาะไปบนยูเวือนกันเนาะบึงหลังบานหลังบานหลังบาดหลังบาน อืเนี่ยขวขนล้างบานถุงนางงามงามบิวโคตรคักเลยสวยมากเลยธรรมศาสตร์คักข,ข,ขนาดเนาะทุกคนถุ้งนาถ้าเป็นไวใดญย,ยุเสียงขวางก็โอเคแล้ยทุกคนกค,นค,นคนือแบบถุงเพียง้ายเด้ นะคือแวะเมืองกะพ่อสมควนเนาะทุกคนคือหาอยู่หากินกับคือใจง่ายเนาะก็ด้ดมในทามเพ่อนมาเป็นว่าโอ้ครับบอกขี้ข้านก็นกนสะดวกสบายเนาะทุกคนนี่สวยมากเลยวิวบรรยากาศเนาะบุบุว่ามือนี่เฮาสปเปเซอร์เลย,เลยทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาต้องโยบานนี่แหละ อมืออื่นละน้องตุกก็จะไปแลนเอกสารไปเฮ็ดอ่าพาสป,ปอร์ตอันนี้นเนาะทุกคนแต่กะเพิ่นว่า mm hmm. ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้บ่เพราะว่าปกติหั่นเพิ่นจะเฮ็ดอ่าเพิ่นจะเฮ็ดจูเฮ็ดจูอะจะเฮ็ดจูหาอ,อืจะว่าจังได๋บะเป็นแบบน้องตุกกอปะหัวนะทุกคนเพิ่นว่าปกติเพิ่นจะบ่ออกก,กันบ่ได้ออกก,กันนั่น เพราะพาสปอร์ตถึงคนตั้งแข้งรเราเาทุกคนแต่ว่าอ่าน้องตุกทามขอมูนมาแต่สำเสนอก็คือพื้นให้มาเฮ็ดอยู่เส้นขวางเราทุกคนอ่าเฮ็ดอยู่เส้นขวางเนาะเฮ็ดอยูเวงจันเานาะแต่เดี๋ยวนี้คือน้องตุกก็ไม่รู้อะไรเดี๋ยวรอให้พื้นพาไปเนาะทุกคนนี่เราทุกคน,น,นะกคนเอ็มแต็คกินเธอกินเนาะเทเลิร์ดใด้ออสการเลย อืันเดียวพักยูพักเลือซื้อพักนางเลือซื้อ,อแกงกระลูกแกงกระลูกนั้นสามมาชิ้แกงกระดูกกันงัวงกน,กรรกกนั้นเจ้ามายาม ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุก,กามาเหยี่ยมมายองเบ่งกันสถานการณ์เนการที่จะฮ็ดปัดุอ่าพาสปอร์ตนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนหลายลายแล้วทุกคนแต่น้องตุกกยังบ่ทันหูว่ามีเอกสารอันใดแดแต่ว่าปกติคือน้องตุกได้ซื้อข้อมูลมาแล้วเนาะคือจะมีคําห้องเขียนอันเขียนเขียนประกอบอันทีจะขอพาสปอร์ตในาะทุกคนแล้วก็มีอ่ะบัตร ประจำตัวละกัมีอ่าสำมโนครัวสำเนาหนึ่งหนึ่งสุดเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุกายูกงสูนละเนาะทุกคนบอนทีออกบัตรคนคนไหลายเด้อคนเยอะมากเลยไม่รู้จะถึงคิวเราเมื่อไหร่เดี๋ยวหามาหยิบมายองมึงก่อนเด้อหยิบมายองมึงก่อนเด้อ เป็นแนวเดินเนาะมีอันเดิดนเดงเนาะเอกสารเนาะทุกคนคนี่แหละคนมาทำพาสปอร์ตคนเยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวนี่คืออันน้องตุ๊กเกลีมเอกสารมาหันมันบ่มีใบคำห้องที่ที่จะต้องจำก้าในบ้านถนนทุกคนน้องตุ๊กก็เลย ได้ประกอบเอกสารอยู่ทางนี้ติดหูติดอย่างเรียบร้อยแล้วน้องตุกก๊กมาฟา้าอยู่คิวรถเนาะทุกคนเพื่อเหอไปหอดจาเหนือหมืออืนเนาะก็หาําเหนือหมืออื่นตอนสามโมงเ้าแล้วก็ให้พอส้นตาในบ้านแล้วตาในบาน้าน,บานแล้วแล้วก็ฟ้า,ฟาขึ้นมาหึงน้องตุ๊กอีกเนาะทุกคนขั้นตอนมันยุ่งยากเนาะสำหรับคนถีบบ้หูเนี่ยการเฮ็ด ภาพสะพอตนี่เนาะทุกคนมันก็นอาจจะยุ่งยากน้อยนึงเนาะสำหรับผี่น้องตุกมาเฮ็ดแบบนี้แล้วน้องตุกคู่แล้วน้องตุกสามารถให้ข้อมูลได้เระว่างตรงนี้นะเด็กคือ,อคนตั้งแขนยู่เฮ็ดผักเนือตกในมาเฮ็ดยู่เสียงขวางอันเนองเนาะทุกคนหรือว่าไปเฮ็ดยู่นครหลวงอันเนองเนาะทุกคนคือนี่น้องตุอกรไรภาคเอกสารคืนไปสไปเนื้อแล้วก็ววกตรงในฟ้าคืนกลับมาเสียงขวางอีกเนาะ คือมันยุ่งยากแหงเนาะทุกคนถ้าเป็นไปได้คืออย่าเถือมีทุกแข็งเลยเนาะทุกคนอืมทุกคนอีเมจกำลังจะ h ็ดซุปผักซุปผักเล่นคนเดียวผสมประสาเนาะซุปผักรวมตาซุกุยไล่หอมๆเป็นจะแซ่บขนาดมีนอสเนาะเอ็มเนาะเนาะร้อย มังอาเซอค่ะเป็นชุดยดด้ดนเลยชุดหอนเลยเธอนำมั่ก็ไหวนะตัางต,ตัวโอนชุดเี่ยเอร์นะ <laughs> ครับอ๋้าเามันยินเลย กต่จะเอาเครื่องที่มเหมืนเนาะเบสเซอร์เดิดเลยีมะเอือเ้อดเอือดจี๊จีเนาะทุกคนแล้วก็ปักเทียมเกลือเป็นนัวเจืเกลือลงไปคาดบะไรคือผงเสียบ <laughs> จะลน่อยจะแบหน่อยจะลายแอบลาย <laughs>

บยบงนีไ่ไปงิกนะ่อนซิมสองซิมส,ส,ส,สามเสือทสีสามคือกินเลยเล่ะ ครับเจ๋อเลยครับแบบอร่อยอร่อยแซ่บไล้ไลทุกคนเนี่ยนี่นงตุ๊กไกยูเฮือนของอ่ะเอยของเออยไผ่เนี่ทุกคนเนาะอ่ายูเสียงขวางนี่คือองตุกต๊กไปเฮ็ดอ่ะเอกสารว่า คือหนอกตุ๊กยังบ่มีเอกสาร<อ>ครบนั่นอเองกนาอ,อ,อยือมีกล้องไรอีกอย่งอีกอันหนึงน่งเนาทุกคนเหาอก็เลยต้องในรอถา่าคือผ้าคือพอมือนี่แล้วก็มืออื่นหอดแล้วก็เลยได้นอนอยู่นี่จ้านอนอยู่นอนือนไผ่เฮือนเฮือนอนุอน,นัตเฮือนอนุอน,นัตเนอะนนส่วนคลิปนี้นองอนนตุ๊กกะสีเลลาทุกคนไปก่อนพักกดไลค์กด เจ่บเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตูเต้เฮ็ดคลิปต่อไปไดเด้อมืม้อน,นี้กันยังงอนยู่เสียงขวางเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายบ๊๊าายยบบายบาย